สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูประโยคภาษารัสเซียน่ารู้กันนะคะ Ты в порядке? Ты в порядке? Ты в порядке? เธอโอเคไหม เธอสบายดีไหม เธอเป็นอะไรไหมนะคะ Да, я в порядке. Да, я в порядке. Да, я в порядке. ครับ ผมสบายดี ค่ะ ฉันสบายดี นะคะ Что ты делаешь? Что ты делаешь? Что ты делаешь? เธอทำอะไรอยู่หรอ Я убираюсь в своей комнате. Я убираюсь в своей комнате. Я убираюсь в своей комнате. ผมทำความสะอาดห้องผมอยู่ หรือว่าฉันทำความสะอาดห้องฉันอยู่ Ты занят? Ты занят? Ты занят? เธอยุ่งเหรอ เธอยุ่งไหม Да, я очень занят. Да, я очень занят. Да, я очень занят. ครับ ผมยุ่งมาก ค่ะ ฉันยุ่งมาก У тебя есть время? У тебя есть время? У тебя есть время? เธอมีเวลาไหม У меня нет времени. У меня нет времени. У меня нет времени. ผมไม่มีเวลา ฉันไม่มีเวลา Ты понимаешь? Ты понимаешь? Ты понимаешь? เธอเข้าใจไหม Нет, я не понимаю. Нет, я не понимаю. Нет, я не понимаю. ไม่ ผมไม่เข้าใจ ไม่ ฉันไม่เข้าใจ Ты готов? Ты готов? Ты готов? ใช้ถามเพื่อนสนิท คนสนิทที่เป็นผู้ชายนะคะ Ты готов? เธอพร้อมไหม Я готов. ถ้าเราเป็นผู้ชายนะคะ เราพูดว่า Я готов แปลว่าผมพร้อม ถ้าเราจะถามคนสนิทที่เป็นผู้หญิงว่าเธอพร้อมไหม เราจะพูดว่า Ты готова? Ты готова? Ты готова? เธอพร้อมไหม ถ้าเราเป็นผู้หญิงนะคะ เราพร้อมเราจะบอกว่า Я готова.
Я готова. Я готова. ฉันพร้อม ค่ะแล้วนี่ก็เป็นประโยคภาษารัสเซียที่น่าสนใจที่จุ๋มได้เอามาให้เพื่อนๆได้ดูในคลิปนี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ ถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง LearnNana ของจุ๋มด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ